สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam YouTube Facebook นะคะ แล้วก็ทุกๆคนเลยนะคะที่ดูคลิปนี้อยู่ วันนี้เนี่ยนะคะจิ๊บมีเคล็ดลับดีๆนะคะ เกี่ยวกับการล้างหน้ามาฝากนะคะเอ่อหลายๆคนเนี่ยบำรุงครีมนะคะ ต่อให้บำรุงดีเท่าไหร่เนี่ย ถ้าเกิดว่าเราล้างหน้าไม่สะอาดเนี่ย มันก็ไม่สามารถทำให้หน้าเราใสได้นะคะ เพราะว่าจิ๊บเนี่ยจริงๆแล้วเป็นคนที่ดูแลผิวดีมากๆเลยนะคะ มันก็เลยทำให้หน้าจิ๊บเนี่ยใสตลอดกาลเลย ขั้นแรกนะคะจิ๊บก็จะใช้แบบอ่า remover นะคะ เช็ดบริเวณตาก่อนนะคะ ทีนี้เนี่ยวันนี้จิ๊บมี สินค้าตัวหนึ่งนะคะ จะมาแนะนำซึ่งสินค้าตัวนี้ไม่ใช่เป็นสินค้าภายใต้แบรนด์จิ๊บแต่ว่าจิ๊บเนี่ยไปซื้อมาใช้แล้วเกิดความพอใจ ก็เลยไปเอามาขายนะคะ แล้วมันก็คือดีมากๆ คือปกติเนี่ยจิ๊บเป็นคนไม่เอาสินค้าแบรนด์อื่นมาขายอยู่แล้ว ถ้าเกิดว่า จิ๊บเอาแบรนด์ไหนมาขายเนี่ย ก็แสดงว่ามันต้องดีมากๆนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่จะขายแต่ของตัวเองค่ะ ก็อันนี้ก็จะเช็ดตาออกกันนะคะ ตัวนี้เนี่ยมันคืออะไรนะคะ มันก็คือเจ้านี้นี่เอง อันนี้จิ๊บใช้จริงเลยนะคะ มันคือฟองน้ำล้างหน้านะคะ ที่ทำจากใยบุก ร้อยเปอร์เซ็นต์ และของโบกุเนี่ยแตกต่างจากแบรนด์ทั่วไปยังไงนะคะ ตัวนี้เนี่ยผสมน้ำนมด้วยนะคะ แต่ถ้าเป็นสีดำเนี่ย เดี๋ยวกันนะคะ <laughs> พอดีใช้จริง อ่า สีดำเนี่ยจะเป็นผสมถ่าน charcoal เหมาะกับคนที่เป็นผิวแบบสิวนะคะ เดี๋ยวจิ๊บจะมาทำไปด้วยพูดไปด้วยดีกว่า จะได้ไม่เสียเวลาแล้วก็คลิปไม่ยาวเกินไป เราก็จะแค่แบบทา oil นะคะ ลงไปบนหน้านะคะ ทาไปบนเนื้ออย่างเงี้ยแค่นั้นเองนะคะ Baby Oil หรือว่าจะเป็น cleansing milk หรืออะไรก็ได้นะคะ แต่ว่า cleansing น้ำไม่ได้นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะใช้โบกุนะคะ อ่าจุ่มน้ำหมาดๆนะคะ แล้วก็นวดทั่วใบหน้าอย่างเงี้ยค่ะ แค่นวดเบาๆเท่านั้นนะคะ มันก็จะทำให้หน้าเราเนี่ยสะอาดได้นะคะ ตามซอกจมูกเนี่ยขัดออกให้หมดเลยนะคะ จริงๆเนี่ยการล้างเครื่องสำอางเนี่ยสำคัญมากๆ เราก็ไม่ต้องเห็นไหมคะแป๊บเดียวก็คือหลุดหมดนะคะ แล้วก็ อ่า ตัวนี้นะคะ มันจะช่วยดูดเอาเครื่องสำอางที่แบบ ตกค้างจากผิวเนี่ยออกมาแล้วของของโบกุเนี่ยมันดีตรงที่มันสามารถใช้แทนสำลีได้ด้วยนะคะ ใช้ล้างเครื่องสำอางได้เลย แล้วก็อย่างหนึ่งนะคะ มีคนถามเข้ามาว่า เออ มันจะเหลืองไหมถ้าทิ้งไว้นานๆหรือว่า เออ มันจะกรอบไหม แล้วก็แบบเหมือน เออ ตอนแรกๆก็นิ่ม หลังๆก็แข็ง แล้วก็แบบเหมือนเหลืองขอบเหลือง แล้วก็แบบยุ่ยง่ายไหม ต้องบอกเลยนะคะว่า อันนี้ไม่เป็นอย่างนั้นเลยนะคะ เพราะว่าสามารถใช้ได้ถึงสองเดือนเลย แล้วก็อย่างหนึ่งนะคะ อันนี้ทำจากใยบุก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอน เพราะว่าจิ๊บเนี่ย ถ้าไม่มั่นใจอะไรจะไม่พูดเด็ดขาดเลย เดี๋ยวจิ๊บมาให้ดูนะคะ ว่ามันล้างออกยังไง เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะ ค่ะเห็นไหมคะว่าเครื่องสำอางเนี่ยหลุดออกมาเยอะมากๆเลยนะคะ เยอะมากๆแล้วก็ดูดออกมาเยอะมากๆหลังจากนั้นนะคะเราก็จะล้างตัวนี้ให้สะอาดเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวมารอดูต่อไปค่ะ ค่ะหลังจากที่เอ่อเราล้างด้วยไอ้นี่ไปเมื่อกี้นะคะ Boku นะคะแล้วก็ยังมีเครื่องสำอางติดค้างอยู่นะคะเราก็ต้องมาใช้โฟมล้างหน้าอีกรอบหนึ่งทีนี้เราก็จะบีบโฟมล้างหน้านะคะลงไปใน Boku เลยนะคะ จิ๊บใช้โฟมล้างหน้าที่จะมีขายในอนาคตนะคะเป็นโฟมของ Medileen ซึ่งฟองละเอียดมากๆเลยแล้วก็ใช้ดีมากๆย่อยเครื่องสำอางได้ด้วยนะคะและส่วนผสมเนี่ยรับรองว่าไม่มีในไทยมาก่อนแน่นอนถ้าเป็น Medileen แล้ว เนี่ยค่ะเราก็ สามารถที่จะนวดต่อไปได้เลยนะคะตัวนี้เนี่ยดีมากๆนะคะสามารถที่จะใช้เป็นแทนสำลีก็ได้แล้วก็ ใช้เอ่อเป็นฟองน้ำขัดนวดหน้าล้างเครื่องสำอางล้างสิ่งสกปรกออกจากหน้าก็ได้ถ้าเป็นคนผิวที่แบบเขาเรียกว่าผิวอะไรนะผิวเหมือนผิวแบบ ผิวที่เป็นสิวอะค่ะ ก็แนะนำว่าให้ใช้สีดำนะคะเพราะว่าตัวนี้มันมีส่วนผสมของถ่าน charcoal ถ้าบางทีบีบออกมาแล้วมีน้ำดำๆติดออกมาไม่ต้องตกใจนะคะเพราะว่าของ Boku เนี่ยผสมถ่าน charcoal จริงๆนะคะไม่ใช่เหมือนแบบทำเป็นสีดำแล้วก็ไม่ได้มีส่วนผสมอะไรนะคะอย่างอันเนี้ยก็คือถ้าเกิดอยากจะล้างเครื่องสำอางสำหรับคนเป็นสิวนะคะเดี๋ยวจะพูดให้ฟังคนเป็นสิวนะคะถ้าอยากล้างเครื่องสำอางเนี่ยแนะนำว่าใช้สีขาวล้างเครื่องสำอางใช้สีดำล้างหน้ากับโฟมแต่ถ้าเกิดเป็นคนผิวแห้งเนี่ยยังไงก็ใช้สีดำไม่ได้นะคะเพราะว่าสีดำเนี่ยมันเป็นตัวฐาน charcoal มันมันรักษาสิวได้มันทำให้สิวอุดตันเนี่ยลดลงได้แต่ประเด็นก็คือว่ามันจะทำให้ผิวแห้งเนี่ยแห้งไปกันใหญ่เพราะฉะนั้นเนี่ยผิวแห้งไม่สามารถใช้สีดำได้ต้องใช้สีขาวอย่างเดียวเท่านั้นนะคะแล้วก็อย่างหนึ่งก็คือผิวติดสารสเตียรอยด์เนี่ยเป็นสิวก็จริงนะคะแต่ต้องเลือกใช้สีขาวเท่านั้นนะคะเพราะว่าสีขาวเนี่ยมันเป็น น้ำนมแล้วมันทำให้ผิวไม่แห้งนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสีดำเนี่ยมันดูดความแห้งคนที่เป็นผิวติดสารสเตียรอยด์เนี่ยก็จะไม่สามารถใช้อะไรที่ทำให้หน้าแห้งได้เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องใช้สีขาวส่วนคนที่เป็นสิวนะคะผู้ชายสิวฮอร์โมนหรืออะไรผู้ชายสามารถใช้ได้หมดแนะนำไว้ใช้สีดำนะคะ เนี่ยค่ะแล้วจิ๊บก็ล้างดูนะคะว่ามันหลุดออกหมดเลยเดี๋ยวจิ๊บจะล้างหน้าให้ดูนะคะ ค่ะมาแล้วค่ะนี่นะคะหลังล้างหน้าก็จะเห็นเลยว่าหน้าใสมากๆเลยนะคะแล้วก็ ล้างหน้าได้สะอาดหมดจดเลยดูสิแต่ทั้งหมดนะคะก็อยู่ที่ครีมบำรุงผิวหลังใช้ด้วยนะคะก็ต้องเลือกครีมบำรุงผิวที่ดีด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นขั้นตอนการล้างหน้าการล้างหน้าเนี่ยขั้นตอนก็สำคัญนะคะแล้วก็การบำรุงผิวเนี่ยก็สำคัญนะคะถ้าเกิดว่าอยากให้ผิวเนี่ยดูสุขภาพดีตลอดเวลานะคะก็ต้องหมั่นบำรุงดูแลรักษาผิวให้ดีๆด้วยนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยจิ๊บไปแล้วแล้วถ้าสำหรับใครที่อยากซื้อ Boku เนี่ยก็สามารถซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายที่รับจากจิ๊บไปก็ได้ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวยังไงก็คงมีคนมาฝากร้านใต้คลิปอยู่แล้วนะคะโอเคสำหรับวันนี้จิ๊บไปแล้วค่ะบ๊ายบาย